ไปแล้ว เห็นขอบตรงนั้นไหมครับนั่นแหละครับขอบตรงนั้นแหละเห็นขอบขอบไหม เห็นขอบด้านบนไหมได้ได้ยินเสียงไหม อืม รถหรูนะ หรือรถหรู จับภาพได้รถหรู แท็กซี่นะ รถหน้าตาคล้ายๆรถพ่อเรานะ ครับรถที่หน้าตาคล้ายรถพ่อเรานะในรถ รถคันนี้เลย เหลืองแล้วก็เขียวผสมกันได้เป็นเขียวเหลืองก็คือคล้ายๆรถพ่อเรา ถ้าเกิดรถพ่อผมก็น่าจะเป็นห้าแปดห้าสี่ นั้นสามสาม สามสาม ห้าหนึ่งเอาไม่ใช่ เรียกแท็กซี่โทรหนึ่งบกสามหกสี่ ลองเรียกแท็กซี่หนึ่งห้าแปดสี่ บังดีนะพวกนี้ เราเจอสามร้อยสิบแล้วแล้วไปเจอฮีโร่ นักการขายที่ที่หนึ่งนะ ในกล้องทุกคนเห็นนะ ในกล้องในกล้องผมว่าในกล้องมันน่าจะเห็นนะ อันนี้ผมอันนี้ใช้กล้องโทรศัพท์ไงแต่ว่าแดดมันเข้ามันสะท้อนมองไม่เห็นนะแต่ทุกคนมองเห็นไหม ครับมองน่าจะมองเห็นกันอยู่นะครับ น่าจะมองเห็นกันอยู่ นะ ไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้ว